สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่องสารดีหมายเลข เก้าสิบเก้า บรรยากาศของพิธีตรวจ Mini Thesis และ Business Matching กิจกรรมหนึ่งในโครงการ Genius Academy สองพันยี่สิบเอ็ด ซีซั่นสาม ที่รวบรวมผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม รวมถึงผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชนในภาคเกษตรอุตสาหกรรม ภาคอุตสาหกรรมแปรรูปเกษตรและแปรรูปอาหารจากทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ราย มาไว้ในที่เดียว พร้อมผ่านการเรียนรู้ในแง่มุมต่างๆจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อต่อยอดและพัฒนาผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเดิม ให้มีความโดดเด่นน่าสนใจ และสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้เป็นอย่างดี ซึ่งในวันนี้เราได้พูดคุยกับผู้ประกอบการที่เข้าร่วมในโครงการ และมีการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ธรรมดาให้น่าสนใจมากขึ้น
เอ่อร้านไก่ทอดนายนายทร ตกทอดสูตรจากรุ่นสู่รุ่นมายาวนานมากกว่า สี่สิบ ปีนะคะ ต้นกำเนิดมาจากโรงเรียนสาธิตเกษตรในงานกิจกรรมประจำปีค่ะเอ่อ มีกิจกรรมประจำปีมา สิบห้า ปี เราเข้าไปขายของที่โรงเรียนนะคะ แล้วก็จนเป็นที่ชื่นชอบของบุคลากร ครู นักเรียน แล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมาจากตรงนั้นนะคะ เอ่อเกิดในช่วงโควิดค่ะ เป็นไก่กึ่งสุกค่ะ คือทอด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปทอดต่อในหม้อทอดไร้น้ำมัน หรือหม้อทอดน้ำมันในน้ำมันปกติค่ะ กระทะปกติ เพียง ห้า นาทีก็สามารถเสิร์ฟร้อนๆได้ ทานกับครอบครัวได้เลยค่ะ ก่อนเข้าโครงการนะคะ เราอาจจะเป็นภาพลักษณ์แบบเปลือยแบบนี้ ซึ่ง เอ่อ มีรายละเอียดแค่เล็กน้อยนะคะ พอเข้าโครงการแล้วเนี่ย เอ่อ ผลิตภัณฑ์ของเราก็ได้รับการ มีพัฒนาก็คือออกแบบแพคเกจจิ้งให้ดูสวยงามทันสมัยขึ้นนะคะ มีมาตรฐาน อย. แล้วก็มี Nutrition Fact ก็คือคุณค่าโภชนาการ มีรายละเอียดต่างๆมากขึ้น ฉลากชัดเจนมากขึ้นค่ะ สิ่งที่ได้รับจาก Genius Academy ใช่ไหมคะ คือความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเดิมเนี่ย เราไม่เข้าใจความหมายของการ การตลาด เอ่อ การ เอ่อ การสื่อสารแบรนด์ว่าเป็นแบบไหน พอเราได้รับ ได้เข้าโครงการปุ๊บ เราก็ได้มาเพิ่มพูนความรู้ตรงนี้ว่าเราจะสื่อสารออกมายังไง ให้เป็นตัวเราเอง ให้เป็นแบรนด์เราเอง ให้ถึง ให้ทัชถึงใจผู้บริโภคมากขึ้นค่ะ เป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือ ขยายแฟรนไชส์ไปอะค่ะ เหมือนว่า เอ่อ อยาก อยากส่งต่อความอร่อยไปยังผู้บริโภคด้วยมาตรฐานของเราค่ะ โดยการที่เราส่งแฟรนไชส์ไป มีการคัดเลือกแฟรนไชส์ที่มีคุณภาพค่ะ เอ่อ แล้วถ้าท่านไหนสนใจสามารถเข้าติดตามใน Facebook ไก่ทอดนายทรหรือ ไลน์ แอดนายทรนะคะ เอ็น เอ ไอ ที โอ อาร์ เอ็น ได้เลยค่ะ
นอกจากนี้เรายังได้เห็นตัวอย่างของผู้ประกอบการที่ไม่ย่อท้อแม้จะเจออุปสรรคจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ก็ยังมุ่งมั่นปรับตัวให้ทันกระแสสังคมยุค New Normal และเตรียมเดินหน้าสู่ความเป็นอัจฉริยะทางธุรกิจ
ครับ สวัสดีครับ ผมพีชสิริเชษฐ์นะครับ จากแบรนด์มันตานะครับ เราเป็นอาหารทะเลที่ทำจากพืช plant-based seafood เจ้าแรกในประเทศไทยครับ หลายๆคนเนี่ยเคยลองแล้ว หลายคนไม่คิดจะกล้าลองอาหารที่เป็น plant-based นะครับ เพราะกลัวอะไรครับ เพราะกลัวไม่อร่อย โปรตีนไม่สูง จะดีต่อสุขภาพสักเท่าไหร่กันเชียวใช่ไหมครับ วันนี้มันตาครับ เราทำสำเร็จแล้วครับ เราเป็นลูกชิ้นกุ้งที่ทำจากพืช เจ้าแรกในประเทศไทยครับ ที่ยังให้รสชาติที่ใกล้เคียงกับกุ้ง มีสีรูปลักษณ์ใกล้เคียงกับกุ้งของจริงครับ มีโปรตีนที่สูง มีไขมันอิ่มตัวที่ต่ำ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ แล้วก็ยังดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ตัวลูกชิ้นกุ้งของเราเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ทานอาหารเจนะครับ คนที่แพ้อาหารทะเล คนที่ไม่เคยทานอาหารทะเลมาก่อนในชีวิตเลยเนี่ย ก็สามารถลิ้มลองความเป็นซีฟู้ดของเราได้นะครับ และยังช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมให้กับโลกด้วยครับ ด้วยการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ครับ มันตานะครับ ดีต่อคุณ ดีต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ Good to see and good to you ครับ จริงแล้วโครงการ Genius Academy อะครับทำให้เราได้เรียนรู้ตัวตนมากยิ่งขึ้นครับ โดยเฉพาะในเรื่องของตัวบรรจุภัณฑ์เองก็ตาม เนื่องจากสินค้าเราอะครับมีการพัฒนาสำหรับการเพื่อการส่งออกอยู่ละ เราต้องการให้อาหาร plant-based ที่เป็นรสชาติของไทยสไตล์ไทยเนี่ยส่งออกไปได้ทั่วโลกครับ อันนี้คือโจทย์ใหญ่ของแบรนด์มันตาเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ Genius Academy ให้กับเราเนี่ยคือทำให้เราได้รู้ตัวตนที่แท้จริงของเรา มีการออกแบบ packaging ที่เหมาะกับตลาดสากลตลาดโลก ให้มีการสื่อสารที่ชัดเจนมากขึ้น ลูกค้ามองเห็นแล้วลูกค้าเข้าใจได้เลยว่า อันนี้คือสินค้า plant-based จากประเทศไทยนะครับ ในขณะเดียวกันข้อเสียเนี่ยหรือว่าข้อข้อด้อยของ เอส เอ็ม อี เนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการทำ storytelling ครับในการเล่าเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวกับแบรนด์เรา ให้กระชับให้เข้าใจให้ชัดเจนมากขึ้นครับ Genius Academy อ่ะทำให้เราเนี่ยเข้าใจตัวตน สามารถเล่าเรื่อง สามารถสื่อสารให้กับลูกค้าได้ชัดเจนครับ ว่าเราคือใครและสินค้าเราทำอะไร และเหมาะกับเขาได้อย่างไรครับ เป้าหมายการต่อยอดธุรกิจเราเนี่ยเรายังคงความเป็น plant-based seafood อยู่ครับเรายังตอนนี้เรามีการคิดค้นพัฒนาสินค้าต่างๆในแนว plant-based มากยิ่งขึ้นแล้ว ตอนนี้เรามีลูกชิ้นกุ้งแล้ว อนาคตเราก็จะมีเรื่องของปลาเรื่องของปลาหมึก เรื่องของปูเข้ามาเกี่ยวข้องครับ เพื่อเป็น plant-based seafood ที่ทำจากประเทศไทย แล้วก็ทำเมนูอาหารไทยให้โด่งดังเหมือนกับต้มยำกุ้งหรือข้าวเหนียวมะม่วงหรือทุเรียนที่มันโด่งดังมาแล้วครับ ก็สามารถติดตามนะครับมันตานะครับได้ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับก็คือ Facebook Instagram นะครับมันตราฟู้ดไทยแลนด์นะครับมันตาสะกด M A N T R A นะครับแล้วก็ Food Thailand นะครับแล้วก็ ไลน์ โอ เอ นะครับ at sign มันตาฟู้ดไทยแลนด์นะครับสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือช่องทางออฟไลน์นะครับก็มีที่เดียทัมมี่ไอคอนสยามนะครับแล้วก็กลางเดือนหน้านะครับก็จะมีที่เลมอนฟาร์มครับทั้ง หก สาขาครับ
ในอนาคตเราคาดว่าสินค้าภาคเกษตรอุตสาหกรรมของไทยที่หลายคนคุ้นเคยจะยังคงเติบโตไปได้เรื่อยๆ จากแรงสนับสนุนของภาครัฐและเอกชนที่ต้องการพัฒนาศักยภาพ และขีดความสามารถของผู้ประกอบการไทยให้ก้าวไกลทัดเทียบสากล